ลงอันนี้
สวัสดีครับพี่น้อง
ว้า
วันนี้ก็มาหาอยู่หากินกันนะครับ แย่ไข่มดแดงครับ ให้แม่บ้านเป็นคนแย่ครับ ได้ไหม โอ้เบ้งแล้วครับ มีอยู่มีอยู่
ฮะไป ยังอีกสองหัง
นั่นกี่กลางหนึ่ง หาอยู่หากินครับวันนี้ ออกไร่ออกนาดูป่าเห็นธรรมชาติสบายใจครับผม ดูซิมีไหม
นี่หลังใหญ่เนี่ย โอ้ย โอ้ย เซ็งกับอันนี้จัง เซ็งเอาท่า
ล้นครับล้น